สวัสดีครับ เด่นเกรียงไกรสิงห์มาวิน มีโปรแกรมนะ
ยี่สิบเอ็ดนี้ครับ
ที่แบบนี้เจอทางด้านของ
แม็คนั่ม
แม็คนั่มมังกรไหลยนอืมมวยสไตล์ดุดันเลย ยังไงบ้าง เจอแม็คนั่ม
ก็ อะ
เจอแม็คนั่มเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็แก้ครับต้องแก้ลูกลูกตื้อครับ
อืม เขามวยเตอร์เราจังหวะฝีมือ ไฟนี้จะเป็นไงการวางแผนวางเกมหรือต้องรอดูเลยดี
ก็เราดูดีๆครับ
เราดูเวทีนะ
ใช่ครับ
อยู่สิงห์มาวินนี่เลือกใครมาบ้างคุณสอน
ก็มี เดโชซีวี
ก็คนที่มีรายการนะ
ใช่ครับ
มีรายการกันเยอะเลยต่อยวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่กี่คน
ห้าคนครับ
ห้าคนเราต่อยเป็นคู่ไหน
ต่อยคู่สี่ครับ
คู่สี่เจอแม็คนั่มไม่เคยเจอกัน
ไม่เคย
อืมน้ำหนักเท่าไหร่เนาะ
ร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่สิบแปดเราไฟสุดท้ายต่อยไปเมื่อไหร่
ร้อยยี่สิบแปด
วันนั้นต่อยที่ลุมพินีอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อวันนั้นที่พลิกแพ้ทางหน้าของ ยอดสุริยานะ
ใช่ครับ
ที่หมดยกแล้วราคาไปต่อแล้วโดน แพ้แบบงงๆ
แพ้
อ่าอ่ะฝากแฟนคลับหน่อยเนาะ
ก็ฝากติดตามด้วยครับยี่สิบเอ็ดนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับ
กลับมาภาคนี้
ครับ
กลับมาภาคนี้แจ้งเกิดนะ
แจ้งเกิดไปแล้วครับแล้วก็แพ้
หนึ่งไฟ อ่าแจ้งเกิดไปหนึ่งไฟแล้วก็มาแพ้แล้ว
ใช่ครับ
อ่าไฟนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟ
ใช่ครับก็ตามร่างกายเรื่อยๆครับ
ร้อยยี่สิบแปด
ใช่ครับ
น้ำหนักนี้น่าจะไม่มีปัญหาทั้งคู่แหละ
ไม่มีครับ
อืมเพราะว่าปกติต่อยร้อยยี่สิบหกได้อยู่
ใช่ครับ
อ่าอ่ะสุดสุดท้ายนี้เราเป็นคนจังหวัด
พัทลุงครับ
น้ำหนักปล่อย
หกสิบสองหกสิบสามครับ
ๆอ่าฝากแฟนมวยพัทลุงหน่อย
ก็ วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ผมกลับมาเกิดนะ
ครับ
ว่าผมโอเคครับ เกรียงไกร สวัสดีครับ มีโปรแกรมนะ เจอของหนักของแรงเลย แม็คนั่มบางกอกเลยยน เป็นไงบ้าง